พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเริ่มต้นวันแรกของสัปดาห์ด้วยการขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางและจังหวัดพะเยาค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ปัญหายาเสพติดภาคเหนือ และการบริหารจัดการน้ำ
วางในชุมชนเขตเมือง
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไปติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดลำปางและพะเยา โดยพลเอกประวิตรพอใจกับการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินที่มีความคืบหน้า และสามารถจัดสรรที่ดินในเขตป่า ให้ประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคน พร้อมกันนี้ได้ขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า และฟื้นฟูพื้นที่บุกรุกเดิม ควบคู่ไปกับการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชน ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกิน ให้เข้าถึงแหล่งทุน และย้ำให้เตรียมพร้อมการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในฤดูแล้ง รวมถึงกำชับยังฝ่ายปกครองให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนด้วย โดยเฉพาะรอบสถานศึกษาและหมู่บ้านต่างๆ ทั้งนี้ขอให้ตำรวจลงพื้นที่กระจายการทำงานร่วมกับฝ่ายปกครอง และประเมินผลจากชุมชนเป็นระยะ พลเอกประวิตรยังได้มอบหนังสืออนุญาตหรือที่อยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าแม่โป่ง จังหวัดลำปางกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดพะเยาเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำที่กวานพะเยาค่ะ